หนึ่งโรงเรียน หนึ่ง ผลงานดีเด่น โรงเรียนวัดตาพาย ตั้งอยู่เลขที่ สองสามเก้า หมู่ หนึ่ง ตำบลสะตอ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด โรงเรียนวัดตาพาย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีครูทั้งหมด สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายภราดร สติดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตาพลาย หนึ่งโรงเรียน หนึ่ง ผลงานดีเด่น ของโรงเรียนวัดตาพาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันคำคม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในงานแข่งขันตราดตระการคุณ เอ แมท คอสเวิร์ด ซูโดกุ คำคม เกม ชิงถ้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ดอกเตอร์วิเชียร ทรัพย์เจริญ และได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคำคม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคกลางและภาคตะวันออก จังหวัดราชบุรี และได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคำคม ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนวัดตาพลาย มีความสนใจการเล่นเกมหมากกระดาน เอ แมท คำคม และคอสเวิร์ด ทางโรงเรียนจึงได้จัดตั้งชมรมหมากกระดานหรรษาขึ้น เพื่อฝึกไหวพริบในการต่ออักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย ปลูกฝังและสร้างเสริมพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ที่หลากหลาย เปิดโลกทัศน์ทางการศึกษา สามารถใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง แนวทางการดำเนินงาน หนึ่ง รับสมัครนักเรียนที่สนใจในการเล่นเกมหมากกระดาน สอง จัดตั้งชมรมหมากกระดานหรรษา เอ แมท คำคม และคอสเวิร์ด สาม นักเรียนศึกษาวิธีการเล่นเกม การต่อคำศัพท์ในชั่วโมงชมรม และหลังเลิกเรียน ซึ่งในบางครั้งอาจมีการนัดหมายมาซักซ้อมในช่วงวันหยุด สี่ ส่งนักเรียนเข้าแข่งขัน ทั้งในระดับศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชาติ และการแข่งขันรอบทั่วไป เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษา เสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน ผลที่เกิดขึ้นต่อโรงเรียน ครู นักเรียน และชุมชน ผลที่เกิดขึ้นต่อโรงเรียน จากรางวัลที่ได้รับทำให้โรงเรียนเป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอกมากขึ้น ผลที่เกิดขึ้นต่อครู ครูได้เพิ่มพูนทักษะและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนในรุ่นต่อไป ผลที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน นักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเอง และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดทางการศึกษาในระดับชั้นต่อไป ผลที่เกิดขึ้นต่อชุมชน ผู้ปกครองและชุมชนให้การสนับสนุนกิจกรรมของชมรมหมากกระดานหรรษาเป็นอย่างดี รางวัลที่ได้รับส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชนเกิดความภาคภูมิใจ ชื่นชม ยินดี และเชื่อมั่นในโรงเรียนมากขึ้น